นี่แต่ก่อนแถวนี้เป็นศูนย์อพยพนะครับ เป็นศูนย์อพยพของลาวครับ ศูนย์อพยพไทยลาวนั่นแหละครับ แต่ทุกวันนี้ก็กลายเป็นมีแต่ป่าแล้วครับ เหลือแต่แค่ความทรงจำ หลายๆ ครอบครัวก็ได้ย้ายถิ่นฐานออกไปจากที่นี่หมดแล้วครับ แต่ก่อนที่นี่คือสถานที่รุ่งเรือง สถานที่แหล่งเศรษฐกิจก็ว่าได้ครับ อันนี้ก็เป็นถนนที่ตัดผ่านไปสู่ถนนใหญ่นะครับ ทุกวันนี้ก็เหลือแค่ป่านะครับ มีแค่ป่าแล้วก็จะมีวัดป่าด้วยครับ หลายๆ คนในยุคนั้นก็ร่ำรวยมาจนถึงปัจจุบันก็เพราะเศรษฐกิจจากศูนย์อพยพนี่แหละครับ หลายๆ ครอบครัวหลายๆ ท่าน อันนี้เป็นเรื่องเล่าที่พ่อแม่เล่าให้ฟังมานะครับ ผมก็เล่าต่อประมาณนี้